สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเป็น pre นะครับ pre อ่า หนึ่ง ยู นะครับก็ชั้นเดียวนะครับ pre ชั้นเดียวนะครับ สิบห้า band นะครับข้างละ สิบห้า band นะครับเป็นของ Proeurotech นะครับรุ่น CE สองหนึ่งห้า XL นะครับ ก็ อันนี้ผมก็ได้ทำการต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อมาจาก อ่า เอ็ก แอร์ สิบสอง นะครับ จริงๆแล้วใน เอ็ก แอร์ สิบสอง นะมันมี อี คิว อยู่แล้วนะครับ แต่ในที่นี้แค่เอามาสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็จาก เอ็ก แอร์ นะครับมาเข้า อี คิว นะครับ อี คิว แล้วก็ไม่ได้ผ่าน cross นะครับ ก็จะยิงเข้าหลังตูด power เลยนะครับ ใช้เป็น power อ่า หกพัน คิว นะครับ หกพัน คิว นะครับก็ออกมานะครับเป็นสายสายที่มาจาก mix เป็นสีดำนะครับ มาเข้านะครับ ก็จะมีช่องที่เขียนคำว่า in นะครับ input นะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ ส่วน output เป็นสีเหลืองนี่นะครับ สีเหลืองน้ำตาลนี้นะครับ ก็มาเข้าตูดแอมตรงนี้นะครับ ผมก็ผลักสวิตช์นะครับ Channel A ให้เป็นเสียงกลางนะครับ Channel B ให้เป็นเสียงเบสนะครับ ผมก็ตัด cross ตรงนี้เอานะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูนะครับ คราวนี้ Channel A นะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น Channel B นะครับ ส่วนถ้าใครมี cross นะครับ หรือว่าจะต่อเต็มระบบนะครับ ก็เราก็จะต่ออีกแบบวิธีหนึ่งนะครับ ก็เอาแจ็คตรงนี้นะครับ ไปต่อเข้าหลัง cross อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือออกจาก อี คิว แล้วเขาไปเข้า cross อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าร้านนี่จะอยู่ติดถนนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นเวลาเลิกงานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ เสียงก็จะเป็นลำโพงของดอกนาโนวานะครับ แปดนิ้วนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ผมก็ลืมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะคัด อี คิว ให้ดูนะครับ อ่า ผมลืมบอกนะครับ ตรงที่ gain นี้นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ แล้วก็ดูไฟนะครับ มันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ให้ตั้งไว้ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ดูไฟให้กระพริบมาที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ ให้สวิงเกินศูนย์ได้นิดหน่อยนะครับ แต่อย่าให้มันไปแตะ สิบ ดี บี นะครับ ฝั่งที่เป็น Channel A นะครับ ที่เป็นเสียงกลางนะ ผมจะคัดให้ดูก่อนว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะครับ ว่าระหว่างใช้กับไม่ใช้นะครับ เริ่มคัดไปตั้งแต่ สี่ร้อย นะครับ
โง่ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเขา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อ ให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ
อ่าก็จะมาบอกทิปอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ ในส่วนของอ่าความถี่นะครับที่ไป boost ขึ้นนี้นะครับ ก็เราก็ต้องดูในสเปคของดอกลำโพงเรานะครับว่าลำโพงเราอ่ะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ เราต้องอ่านสเปคจากหลังดอกลำโพงนะครับ ว่าดอกลำโพงเราสามารถทำงานได้ไหมนะครับ โดยส่วนมากแล้วลำโพงที่เป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางนะครับก็จะทำไปถึง สามพันห้า ร้อย เฮิรตซ์นะครับ สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเรา สี่พัน เฮิรตซ์มา boost ขึ้นมันก็ไม่มีความหมาย boost ขึ้น boost ลงมันไม่มีความหมายนะ เพราะว่าดอกลำโพงไม่สามารถที่จะมาทำงานได้นะครับ แล้วก็เหมือนกับดอกลำโพงอ่าเสียงแหลมนะครับ ซึ่งอ่าย่าน หกพัน นี้นะครับ หกพันสาม เค นี้นะครับ ก็ boost ขึ้นก็ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่ามันดอกของเรามันทำงานไม่ได้นะครับ ในที่นี้นะครับมันอยู่ที่ดอกลำโพงตัวนี้นะครับ ไม่ได้ว่าของท่านผู้ชมนะครับ ต้องดูที่ของดอกท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าสามารถทำงานได้ไหมในความถี่ย่านนี้นะครับ ถึงถึงจะ boost ได้นะครับ ลูกค้า แล้วก็ในความถี่ที่ สิบ เค นี้นะครับ มันดอกลำโพงที่อยู่ที่ร้านนี่ครับตอนนี้นะครับ มันคือมัน boost ขึ้นนะครับ boost ขึ้นผมก็เลย boost นะครับ แล้วก็เสียงมันก็โอเคโอเคนะครับ ผมก็เลย boost ขึ้นนะครับ ในส่วน สิบหก กิโลเฮิรตซ์นี่ครับมันมันทำงานไม่ได้นะครับ มันทำงานไม่ถึงนะครับ เนื่องด้วยดอกสเปคเป็นราคาถูกนะครับ ก็เลยทำงานไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้อง boost นะครับ ก็ผมก็จะ boost ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเสียงกลางนะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นเสียงเบสนะครับ เดี๋ยวเรามา boost เสียงเบสกันนะครับ
แม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัว เขา เมื่อเจ้าไปดีแม้เจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม
อันนี้คือไม่ปรับนะครับ
หัวใจ
อันนี้คือปรับ
สำได้
มาดูเสียงเบสครับ อันนี้คือปรับอยู่นะครับ เพลงจบแล้ว
เอ้า อ้าย ควายเราไปไส
กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุ่ม
อันนี้คือบายพาสนะครับคือปิด
ผูกแขนส่งเธอ
อันนี้คือเปิดครับ
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่รับชมกันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับในส่วนของราคาแล้วก็ค่าจัดส่งครับผมก็จะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ อ่าแล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับในกรณีที่มีเสียงรบกวนนะครับแล้วก็เสียงรถยนต์นะครับ เพราะว่า แล้วก็ในอาจจะต้นปีหน้านะครับ ต้องรอต้นปีหน้านะครับ จะต้องใส่กระจกนะครับ ใส่กระจกนี่ก็หลายหมื่นอยู่นะครับ แล้วก็ติดแอร์นะครับ น่าจะหลายหมื่นนะครับ เดี๋ยวต้องรอเป็นปีหน้าแล้วกันนะครับ ปีนี้ก็ทนทนฟังไปก่อนนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของทิปนะครับ ก็อ่านสเปคของดอกลำโพงให้ดีนะครับ ทาง หลังดอกลำโพงนะครับว่า ดอกลำโพงเราสามารถทำงานได้ในความถี่ไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากฟังความถี่นี้นะครับ แต่ว่าดอกลำโพงเรามันทำงานไม่ได้นะครับ เหมือนกับ เราไปบีบบังคับให้ดอกลำโพงทำงานในย่านความถี่ที่เกินความสามารถเขาที่จะทำได้นะครับ อันนั้นก็จะทำให้ลำโพงของเราเสียหายได้เช่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของสเปคดอกลำโพงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ความถี่ของ อี คิว แต่ละย่านนะครับ อันนี้ก็คือ สิบห้า band นะครับ ความถี่ สิบห้า band ก็จะปรับง่ายนะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ในส่วนสำหรับใครที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ใช้เป็น สามสิบเอ็ด band สองชั้นนะครับ จากนั้นก็จะให้เสียงที่ดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับความถี่ได้กว้างมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ สายประหยัดนะครับ แต่อยากได้เสียงที่ค่อนข้างดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็ไม่ลำบากกระเป๋ามากนะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นอีกทางเลือกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ เลือกชมกันนะครับ เป็นกราฟิก อี คิว ธรรมดานะครับ อ่า สิบห้า band นะครับ แบบอนาล็อกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าฝากติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจนะครับ หรือคอมเมนต์ขอบคุณกันก็ได้นะครับ ทางด้านคลิปวิดีโอนะครับ หรือจะสอบถามเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ในส่วนของท่านผู้ชมบางท่านผู้ชมนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ทั้งความเห็นในทางด้านดีนะครับ แล้วก็ทางด้านลบนะครับ ผมก็จะตอบให้ทั้งหมดนะครับ แต่ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ก็ตอบไปตามธรรมดานะครับ ผมก็ขายทุกแบรนด์นะครับ ขายทุกแบรนด์นะครับ มีสินค้าผมก็ขายทุกแบรนด์ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับ ไม่มีเลือกที่พักรักที่ชอบนะครับ ก็ผมชอบทุกแบรนด์นะครับ อยู่ที่ว่าอ่ะงบประมาณในราคานี้นะครับ เราจะซื้อได้ในราคานี้นะครับ เรามีงบประมาณแค่ไหนแล้วก็ใช้แค่นั้นนะครับ เรื่องเสียงนะครับ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ มันไม่มีแพงมีถูกนะครับ มันไม่มีเกรดต่ำเกรดสูงนะครับ ทุก อ่าแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ เขาจะผลิตออกมาว่าเราเขาจะใช้กลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเป้าหมายไหนนะครับ ในส่วนผมเป็นเพียงร้านเล็กๆนะครับ แล้วเป็นผู้จัดจำหน่ายร้านเล็กๆเองนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมอุดหนุนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ